สวัสดีครับผมพิเชษฐ์สมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับก็มาพบกับเจ้า Hilux Champ เหมือนเดิมครับผมแต่คันนี้ก็แต่งอีกแบบหนึ่งนะครับนอกจาก คลิปคันก่อนๆหน้านั้นครับผมขาย Hilux Champ ไปก็มีแต่ง การใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ลูกค้าใช้งานแบบไหนสำหรับคันนี้ก็เอาไว้ใช้ในธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ว่าท่านเจ้าของก็อยากขับเองด้วยนะครับก็เลยแต่ง เติมเพิ่มออปชั่นแล้วก็ปรับปรุงช่วงล่างให้มีความ สปอร์ตและมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเพราะรถเดิมๆโตโยต้าเขาก็ดีไซน์ออกแบบให้ เน้นการบรรทุกแต่ว่าถ้าขับมันก็จะแข็งนะครับก็คือมันไม่ไม่สบายครับแต่คันนี้ มีการจัด ปรับช่วงล่างใหม่นะครับทำให้ขับขี่นุ่มนวลสบายขึ้นนะครับแล้วก็ การบรรทุกก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงมาดูกันว่าคันนี้ผมจัดแบบไหนบ้างให้กับลูกค้านะครับสำหรับ Hilux Champ นะครับโปรโมชั่นพูดไว้ก่อนเลยครับดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมจัดเซตแบบนี้ได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะเลือกดอกเบี้ยต่ำสุดก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ครับผู้จัดการพิเศษก็จัดให้นะครับเราไปดูกันว่าคันนี้เจ้าแชมป์ สองจุดสี่ Attractive Package นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนสี่พัน บาทนะครับ สำหรับสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนใหญ่สียอดฮิตยอดนิยมก็คือจะเป็นสีเทาดำแบบคันนี้นะครับมาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรกับกับคันนี้บ้างให้รถคันนี้หล่อเท่ดุดันแล้วก็ขับขี่ได้อย่างเรียกว่ามี feeling ที่ soft สะดวกสบายนะครับด้านหน้าก็ เริ่มจากนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟจากโรงงานอยู่แล้วครับตามรุ่นของเขานะไฟ แอล อี ดี Projector นะครับแต่ที่ทำเพิ่มก็คือไฟหน้าโทษทีครับไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟที่ติดตั้งเพิ่มเติมครับจะเป็น accessory แท้ของ Toyota ครับที่ตัดแต่งเติมเพิ่มให้นะครับอันนี้คือด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนอกจากตัวไฟตัดหมอกนะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้อยากให้ดูข้างในก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็นเซ็ต ช่วงล่างครับเปลี่ยนปีกนก เสริมโช้คนะครับยก ก็ประมาณสามนิ้วนะครับให้รถคันนี้ สวยขึ้นทรงเท่ขึ้นแล้วก็ใส่เป็นโช้ค monotube นะครับเพิ่มเติมให้นะครับผมคืออันนี้ชุดด้านหน้าเดี๋ยวด้านหลังผมพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัว ด้านข้างที่เพิ่มเติมกันต่อก็ครอบกระจกนะครับก็คือจะเป็นแบบ สีดำเงาครับเดิมโรงงานจะเป็นดำด้านแล้วก็ใส่ดำเงาให้แล้วก็ ติดตั้งระบบไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ให้มีความเท่มีความหรูเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ กันสาดก็เป็น เอส ซี โรงงานนะครับติดตั้งเพิ่มให้นะครับ แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มให้นะครับพอรถยกขึ้นมาสามนิ้วแล้วเวลาขึ้นลงก็ลำบากนะครับเราก็ติดตั้งบันไดข้างเพิ่มเติมได้ครับแล้วแต่ว่าแบรนด์ลูกค้าจะเลือกแบบไหนลูกค้าอยากได้แบรนด์นี้ก็ จัดให้ได้ครับไม่มีปัญหาครับนอกจากตัวบันไดข้างแล้วก็มานะครับ คอกนอกจากเท่หล่อแล้วก็ยังใช้งานนะครับของแบรนด์ Outlander นะครับลูกค้าเลือกได้ครับว่าจะเอาแบรนด์ไหนแบบไหนก็สามารถจัดให้ได้นะครับตรงนี้ ส่วนลายล้อนะครับมาดูล้อกันต่อล้อนี่คือ จะเป็นล้อขอบสิบหกนะครับในสไตล์ออฟโรดส่วนยางก็แล้วแต่ลูกค้าอ่า ชอบนะครับลูกค้าอันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มส่วนต่างยางขึ้นมาครับเป็นของโยโกฮาม่าครับแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปแบรนด์ไทยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเพิ่มส่วนต่างนะครับผมก็สามารถ จัดเป็นออปชั่นเพิ่มเติมให้ได้นะครับตรงนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับด้านข้างก็อย่างที่ว่า ติดคอก Outlander แล้วก็ปูด้วย liner โตต้าแท้นะครับด้านหลังทำอะไรกันบ้างมาดูกันต่อเลยครับ เปลี่ยนเป็นไฟแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับตรงนี้เพิ่มความเท่ครับเวลาขับกลางคืนเงี้ยนะครับเป็นที่สะดุดตาของ คันข้างหลังแน่นอนครับว่าคันนี้ Hilux Champ ทำอะไรกับเขาบ้างนะครับตรงนี้นะครับทำให้รถคันนี้ดูเท่ดูพิเศษกว่าคันอื่นครับนอกจาก ตัวไฟแล้วแล้วก็ติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ถอยนะครับเป็น accessory Toyota ติดตั้งซ้ายขวานะครับสีตามตัวรถแล้วก็เนี่ยครับผม กล้องถอยหลังนะครับติดตั้งคู่กับ จอวิทยุแบบ Android ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในครับอันนี้คือด้านท้ายส่วนด้านล่างนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเราดูข้างหน้าแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นข้างหลังนะครับเปลี่ยนเป็นโช้ค monotube นะครับ ใส่ ตัวเสริม นะครับขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนตรงเต็งเปลี่ยนอะไรนี้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ใส่แหนบแบบนิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกแผ่นหนึ่งครับทำให้คันนี้ขับมีความนุ่มนวลนะครับซึ่งเซตนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วก็เซตนี้บอกลูกค้าตรงๆได้เลยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับก็คือช่วงล่างปีกนกโช้ค monotube นะครับแล้วก็ยกสูงก็สามนิ้วนะครับผมแล้วก็ ใส่แหนบขึ้นไปทำให้รถมีความนุ่มนวลนะครับเป็น เซตที่ทำขึ้นมาดีไซน์ขึ้นมาเพื่อสำหรับ Hilux Champ พูดง่ายๆทำให้รถคันนี้บรรทุกก็ดีขับขี่ก็นุ่มนะครับได้ได้ อย่างครบจบในคันเดียวนะครับ นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับ คันนี้นอกจาก ออปชันที่โตโยต้าให้มาแบบ น้อยมากนะครับแทบจะ แบบเป็นรถแบบย้อนยุคไปเลยนะครับอันนี้ก็เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมกันขโมยล็อกปลดล็อกได้นะครับแล้วก็เป็นแบบ jackknife key นะครับเหมือนรีโวเลยครับพับเก็บได้นะเปิดปิดรถโดยที่เราใช้รีโมทแล้วก็ติดตั้งระบบ central lock นะครับผม นะครับ central lock นะครับ ซ้ายขวาครับสังเกตดูตรงนี้นะครับซ้ายขวา ติดตั้ง central lock เพิ่มเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่อ่าคันนี้เราดูภายนอกเสร็จแล้วมาดูกันว่าเติมของอะไรข้างในบ้างนะเพื่อให้คันนี้นะครับเหมาะสำหรับ เจ้าของขับขี่เองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับอ่ามาดูกันก่อนนะครับ เริ่มจากเริ่มจากตรงไหนดีเอ่ยอ่าเบาะแล้วกันครับให้ดูเบาะคันนี้ก็จะ เป็นเบาะเปลี่ยนเป็นเบาะของรีโวนะมาติดมาติดตั้งแทนนะครับ สีหนังโทนสีรูปแบบการตัดเย็บลูกค้าเลือกได้ครับอยากได้สไตล์ไหนครับผม แบบเป็นแบบ two-tone หรือว่า ดำดุดันแบบนี้ก็ได้นะครับเบาะรีโวข้อดีของเขาก็คือ มีตัวปรับระดับได้นะครับปรับระดับสูงต่ำได้ ปรับระดับสูงต่ำนะครับตรงนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกสไลด์ได้ก็เหมือนกับตัวเดิมเพียงว่าการนั่งครับความอบกระชับมันจะดีกว่า เบาะ Hilux Champ พูดกันตรงๆครับนั่งและสบายกว่านะครับขับขี่สบายกว่าไม่เมื่อยนะครับผมตรงนี้ นะครับนอกจากออปชั่นตัวเบาะแล้วนะครับ สิ่งที่เราเติมอีกอย่างอย่างต่อมาก็คือนะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับผมอ่าเอา เบอร์ของตัวท็อปมาติดตั้งเลยครับฝั่งนี้ควบคุมเครื่องเสียงครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับผมตัวเรือนไมล์ก็ เป็นแบบมี เป็นหน้าปัดแบบจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับต่อระบบนะเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวล็อกโคนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยที่เบิกมาติดตั้งครับเดี๋ยวผมอ่า ลองเล่นให้ลูกค้าดูครับฟังก์ชันที่เราต่อเติมมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็พวงมาลัย multifunction แล้วหน้าจอนะครับผมหน้าจอก็นะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ นะครับต่อระบบใช้งานได้จริงครับเหมือนกับรถอ่ารีโวตัวท็อปเลยตรงนี้นะครับผม แสดงผลฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับผม จอ Android นะครับผมระบบมัลติมีเดียก็คือดู YouTube ดูหนังฟังเพลง อ่าโหลดแอป Netflix มาดูหนังก็ได้ในรถครับตรงนี้ครับเหมือนเป็นแท็บเล็ตในรถเลยนะเวลาถอยก็มีภาพที่หน้าจอ นะครับภาพหน้าจอ คมชัดนะครับผมตรงนี้ก็คือตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าอย่างสะดวกสบายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ลืมลืมบอกไปก็ Eco Power นะครับผมต่อระบบใช้งานได้นะครับอยากขับแบบประหยัดก็กด Eco ครับผม อยากขับแบบสปอร์ตก็กด Power ครับสัญลักษณ์จะขึ้นที่หน้าจอนะครับตรงนี้ อ่า Power กดให้ดูอันนี้ก็คือเราต่อระบบใช้งานได้จริงแล้วก็ ไม่ได้ขาดการรับประกันเพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อสายไฟครับก็คือเป็น ออกแบบดีไซน์ระบบชุดสายไฟมาเป็น Y socket นะครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งาน นะครับเพราะว่ารถเจ้าดีเอาเท่าที่ Hilux Champ ตัวนี้ออกแบบ รองรับการดัดแปลงอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงอ่า ต่อมานะครับออปชั่นคันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็อุปกรณ์ส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ยู เอส บี นะครับผมสวิตช์ไฟตัดหมอกอ่าอันนี้คือ เรามาดูด้านบนบ้างอันก็ กระจกตัดแสงนะครับผมเป็น part แท้ครับตัวนี้ accessory สั่งมาติดตั้งได้แล้วก็ลูกค้าอยากได้กล้องบันทึกกล้องบันทึกภาพหน้ารถหน้าหลังก็ติดตั้งได้ครับผมไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ ครับ อันนี้กล้องบันทึกหลังหน้าหลังพร้อมกันกระจกตัดแสงแล้วก็มือเปิดนะครับมือโทษทีครับมือดึงขึ้นรถนะครับเมื่อรถยกสูงขึ้นแล้วนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงก็เป็นมือโหนนะครับเสา A ซ้ายขวาติดตั้งนะครับแล้วก็อีกอย่างลูกค้าที่สั่งเพิ่มพอดีของยังไม่มาครับแต่พอดีได้เลิกส่งมอบก่อนก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามาติดอย่างเป็นบังแดดตรงนี้ครับสามารถติดตั้งเพิ่มได้ครับหรือว่าออปชั่นแต่งเติม มีให้ เยอะแยะเลยแล้วครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเติมแบบไหนครับรายละเอียดผมก็เดี๋ยวส่งให้ดูภายในในใบเสนอราคาให้ดูว่าอันไหนที่ผมแถมให้อันไหนที่ลูกค้าเพิ่มนะครับก็คือ detail ผมชัดเจนในใบเสนอราคาส่งให้ลูกค้าดูนะครับตรงนี้ลูกค้าอยากได้รถแต่งแบบนี้แนวนี้ไว้ใช้งานก็ทักทายมาได้ครับใน ช่องทางนะครับผมช่องทางโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์หรือใน ไลน์ Official นะครับ แอส ไอ พิเชษนะครับทักมาเดี๋ยวผมส่งไปแล้วในเสนอราคาให้ดูนะครับเพราะว่าอย่างที่คุยกันตรงๆไม่ได้บอกว่าคันนี้ แถมให้หมดแต่มันจะมีส่วนที่ผมแถมให้แล้วก็ส่วนที่ลูกค้าเพิ่มในยอดจัดหรือว่าจ่ายตังค์เพิ่มอันนี้ก็มาคุยกันเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูในใบเสนอราคานะครับสำหรับรายละเอียด การออกรถอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ครับผมก็มีไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับไม่สะดวกมารับรถก็ สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่ง ถึงหน้าบ้านได้นะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็เราเป็นแบบ one stop service นะครับส่วนไม่ต้องห่วงนะครับการใช้งานการบำรุงรักษาสามารถเข้าศูนย์ได้ที่โตโยต้าทั่วประเทศทุกที่นะครับผมถ้ามีรถเก่าก็เอามา turn ได้นะครับผมอยากได้ รถแบบนี้เจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าอยากขับรถเท่ๆหล่อๆไว้ใช้งานส่วนตัวด้วยแล้วก็ใช้ในธุรกิจด้วยก็แต่งแบบนะครับ เรียกว่าอะไร อัปเกรดอุปกรณ์ให้เพิ่มความสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้งาน นะครับ ก็ตอบโจทย์การ ทำธุรกิจได้ผู้จัดการพิเศษก็ ยินดีดูแลตรงนี้ให้นะครับรายละเอียดทักทายมาในหน้าโปรไฟล์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันแบบหล่อๆเท่ๆกับ Hilux Champ Attractive Package สวัสดีครับ